สวัสดีนะครับ หมอโต๊ด เก้าหนึ่งห้า Tarot นะครับ หมอโต๊ดก็ขอสวัสดีกับทุกๆท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมรับฟังช่องหมอโต๊ดนะครับ วันนี้หมอโต๊ดจะมาทำคลิปพลังงาน Random ในหัวข้อ คนที่อยู่ในใจคุณเขารู้สึกยังไงกับคุณในตอนนี้นะครับ สามารถดูได้ทุกราศีทุกเพศเลยนะครับ ไพ่นี้เป็นพลังงานของไพ่โดยรวมนะครับ คงไม่ตรงกับทุกท่านดูเป็นแนวทางดูเป็น guideline จะดีที่สุดนะครับ หมอโต๊ดจะเปิดพลังงานของไพ่ในตัวตนของคุณก่อนแล้วหมอโต๊ดจะเปิดพลังงานของไพ่ในตัวตนของเขาและความรู้สึกของเขาว่าเป็นยังไงในตอนนี้นะครับ ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์เทพเทวาของคนที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับ ขอเปิดพลังงานของไพ่ในตัวตนของคุณก่อนนะครับ ว่าความรู้สึกของคุณในตอนนี้เป็นยังไงนะครับ มีการปิดกั้น มีการบล็อก มีการมีกำแพง การบล็อกการติดต่อ การสื่อสาร เจ็ดไม้เท้าเนี่ย การกลับมาคิดทบทวนกับเรื่องราวต่างๆ กับอดีตที่ผ่านมาของคุณก็ได้นะ หรือการที่การพบเจอกับความน้อยใจกับสิ่งที่ผ่านมา ดูแลใครสักคนหนึ่งแล้ว แต่เขาไม่เคยเห็นคุณค่าในสิ่งที่คุณดูแลเขาด้วยก็ได้นะ การเริ่มต้นการเปิดโอกาสให้กับตัวของคุณเอง หรือการที่พบเจอกับคนที่อายุน้อยกว่ากันก็ได้นะครับ กันห้าเหรียญ ห้าเหรียญ ความเหน็บหนาวทุ่มเทให้กับเขาเท่าไหร่ แต่เขาเหมือนสิ่งที่ได้รับกลับมาคือความรู้สึกที่ผิดหวังกับการกระทำของคนคนหนึ่งนะ การที่ห้าเหรียญเนี่ยเป็นความเหน็บหนาวความอ้างว้างทุ่มเทเท่าไหร่ เหมือนสิ่งที่ได้รับกลับมาคือความเจ็บปวดนะครับ การปิดกั้น การบล็อก การมีกำแพง การลังเล การตัดสินใจในตอนนี้ของคุณอยู่ก็ได้ หรือการที่คุณอาจจะอยากที่จะตัดเขาออก หรืออยากที่จะไปต่อหรือพอแค่นี้ในตัวของคุณเองก็ได้นะครับ การหลุดพ้นการตื่นรู้แห่งจิตวิญญาณ ผลแห่งการกระทำพฤติกรรมและการกระทำ การหลุดพ้นแห่งผลวิบากกรรมของคนคนหนึ่งแล้วก็ได้นะ เป็นไพ่ของความทุกข์ ความเศร้า ความเสียใจในตัวของคุณเอง หรือการที่มีคนที่ยังตัดกับความรู้สึกเก่าๆ ความรู้สึกเดิมๆ กับอดีตของคุณไม่ได้ก็ได้นะครับ แปดเหรียญความตั้งใจ ความพยายาม ความทุ่มเทนะเป็นการที่คุณอาจจะโฟกัสถึงเรื่องงานหรือเงินของคุณในตอนนี้ก็ได้ เป็นการเริ่มต้นให้กับความเป็นอิสระในตัวของคุณเองนะครับ การกลับมาคิดการกลับมาทบทวนชาวกันลัคนากัน เจ็ดเหรียญการรอคอยการเฝ้ารอ The Temperance การปรับเปลี่ยนการเปลี่ยนแปลง สายใยแห่งความรักสายใยแห่งความผูกพันที่ยังตัดกับใครสักคนหนึ่งในหัวใจของคุณไม่ได้ก็ได้นะ Queen of Pentacles ราชินีถือเหรียญ ราชินีแห่งความมั่นคง คุณเป็นคนที่รักใครยาก รักแล้วคุณพร้อมที่จะทุ่มเทพร้อมที่จะดูแลคอย support กับคนที่คุณรักนะครับ เป็นการที่กลับมานิ่งในตอนนี้ของคุณก็ได้นะ หรือการที่คุณกลับมานิ่งและพอและกับอดีตที่ผ่านมา มันอาจจะเป็นการที่คุณเสียใจกับเรื่องราวของคนคนหนึ่งที่ทำไว้กับคุณอยู่ในตอนนี้ของคุณก็ได้นะ หรือการที่คุณอาจจะโฟกัสถึงเรื่องของตัวเอง การเห็นคุณเห็นค่าในตัวของคุณเอง การที่มองถึงเรื่องของตัวเองเป็นหลักก็ได้ คุณมีความมั่นคง คุณมีความเพียบพร้อม คุณดูแลตัวของคุณเองได้นะครับ เป็นการที่ในตัวตนของคุณเนี่ย เป็นการที่คุณอาจจะได้เริ่มต้นสิ่งใหม่ๆในตัวของคุณเอง หรือการหลุดพ้น หรือการที่เหมือน เป็นการถือกำเนิดใหม่แห่งจิตวิญญาณในตัวของคุณเองก็ได้ การที่ มี The Temperance เนี่ย เป็นการที่ปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นในตัวของคุณในตอนนี้ก็ได้นะ หรือการที่ยังมีการที่มีการที่ยังมีความคิดถึงใครบางคนในความคิดของคุณอยู่ด้วยก็ได้นะครับ เป็นการที่เหมือนคุณกลับมาดูแลในตัวคุณเองมากขึ้นแล้วนะ อ่า ขอดูพลังงานของไพ่ในตัวตนของเขาคนนั้นคนที่อยู่ ในใจของคุณ เขารู้สึกยังไงในตอนนี้ขอดูไพ่ของตัวตนของเขาก่อนนะครับ เป็นการที่มี The Hanged Man นะ เป็นความทุกข์ความเสียใจความเศร้ากับการกระทำ หรือเขายังลืมคุณไม่ได้ เขายังเอาคุณออกจากความคิด เขายังเอาคุณออกจากความรู้สึกของเขาไม่ได้ก็ได้ มันเหมือนไปต่อไม่ได้ มันเหมือนกับไม่ถึงมีฝ่ายที่เป็นฝ่ายเขาที่เสียใจกับการกระทำที่ทำไว้กับคุณนะครับ เป็นการที่ Page of Swords ยังแอบสืบแอบส่อง แอบมองอยากทักทายกลับเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ เจ็ดไม้เท้าการปิดกั้นการบล็อกการมีกำแพงกันไปต่างฝ่ายต่างที่มีกำแพงในตอนนี้ก่อนๆอยู่ก็ได้นะ หรือการที่ต่างฝ่ายต่างนิ่งต่างฝ่ายต่างเงียบต่างฝ่ายต่างเหมือนดูถึงสถานการณ์ในความรักในความสัมพันธ์ช่วงนี้ของคุณด้วยก็ได้นะครับ เป็นการที่ The Empress เทพธิดาดาวศุกร์ดาววีนัสการที่เขาไปเหมือนกับความที่เขายังคิดถึงคนที่เคยเกื้อกูล คนที่เคยเอาใจใส่ คนที่เคยดูแล คนที่พร้อมที่ทำเพื่อเขาทุกๆอย่างนะครับ เป็นการที่ Six of Swords การ move on การเวลา วันเวลา ทุกสิ่งทุกอย่างเขาก็รู้สึกเสียใจกับสิ่งที่เขาทำให้ความรักความสัมพันธ์ต้องเป็นการที่เดินห่างออกมา หรือถอยห่างกันออกมา เพื่อไปเรียนรู้สิ่งต่างๆ ในวันที่เขาไปเรียนรู้สิ่งต่างๆมาแล้ว ไม่มีใครที่ดีที่สุดเท่าคุณ ไม่มีใครที่พิเศษที่สุดเท่าคุณนะครับ เป็น Six of Wands การกลับมา การหวนคืน การที่ เหมือนกับการที่การกลับเข้ามาอีกครั้งหนึ่งของคนคนหนึ่งที่จะกลับเข้ามาพิสูจน์ในตัวของเขาก็ได้นะครับ เป็นการที่ห้าไม้เท้ากับปัญหา ตอนนี้เขาอาจที่มีไพ่ของห้าไม้เท้าเนี่ยเขาอาจจะมีปัญหาความขัดแย้งความไม่เข้าใจหรือการที่เขาต้องเคลียร์ปัญหาในตัวของเขาอยู่ด้วยก็ได้นะครับ เป็น Four of Wands ความมั่นคงนะเขาคิดถึงความมั่นคง เขาคิดถึงความอบอุ่นที่คุณกับเขาเคยวางแบบแผนเคยมีความมั่นคง เคยมีความสนุกสนาน เคยมีความร่าเริงด้วยกันก็ได้ King of Pentacles ราชาถือเหรียญคนคนนี้ที่เป็นคนที่เคยมีความมั่นคงในหัวใจกับคุณด้วยกันละกันนะ เป็นคนที่เท่าเทียมกัน เป็นคนที่ดูแลและห่วงใยพร้อมที่จะมีอนาคตไปด้วยกันนะครับ เป็นการที่ King of Wands คนคนนี้ที่มีความมุมานะ ความมุ่งมั่น ความขยัน ความ active ออกพลังงานของแนวบ้างานในตัวของเขาก็ได้นะ หรือเขามีแต่เรื่องงานในความคิดของเขาในตอนนี้เพื่อที่จะสร้างอนาคตสร้างรากฐานให้กับตัวของเขาเพื่อความมั่นคงในอนาคตของเขาอยู่ด้วยก็ได้ เพื่อให้คุณมั่นใจว่ากับสิ่งที่เขาจะกลับเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์เนี่ยเขาพร้อมที่จะดูแลคุณพร้อมที่จะเคียงข้างกันไป พร้อมที่จะเกื้อกูล พร้อมที่จะเกื้อหนุน ต่างฝ่ายต่างคิดถึงต่างฝ่ายต่างที่ยังมีเยื่อใยที่ยังตัดกันไม่ขาดนะครับ เป็น Judgment เนี่ยการที่ยังไม่หลุดพ้นแห่งผลวิบากกรรมหรือการกระทำด้วยกัน เป็นไพ่ของพรหมลิขิตบุญนำพาหรือคู่คนที่คุ้นเคย ที่ในวันที่เขาตื่นรู้เขาคิดได้ ในวันเนี้ยเป็นฝ่ายเขาที่อยากกลับเข้ามาขอโอกาสการคืนดีกับคุณอีกครั้งหนึ่ง Six Two of Swords นะครับ เป็นการปิดกั้นการลังเล หรือการลังเลกับการที่เขาลังเลในความที่เขาเป็นคนที่ผิดกับคำพูดคำสัญญากับคุณไว้ก็ได้ คุณยังพร้อมที่จะให้โอกาสกับเขาได้เริ่มต้นกับคุณอยู่หรือเปล่านะครับ เป็นการที่มีความนิ่งความเงียบ หรือการที่เขามีความเหงาในตอนนี้ของเขาก็ได้ ในตอนนี้เป็นฝ่ายเขาที่เหงานะ เหงากับสิ่งที่ เขาไม่มีคุณอยู่เคียงข้างเขาไม่มีคนที่เอาใจเขาไม่มีใครที่คอยคุยให้กำลังใจแก่เขาด้วยก็ได้นะครับ เป็นการที่ห้าดาบนะ การที่เหมือนกับความปวด หัวในตอนนี้ของเขาก็ได้นะ ความเครียดความกดดันกับปัญหากับสิ่งที่เข้ามารุมเร้ากับปัญหาที่เขาเป็นคนที่ก่อขึ้นด้วยตัวของเขาเองนะครับ เป็นการที่มีไพ่ของเดอะสตาร์ชาวกลุ่มลัคนากลุ่มแสงดาวแห่งศรัทธาการมีศรัทธาในตัวของตัวเอง หรือการที่มีเสน่ห์ในตัวของเขาก็ได้นะ หรือการที่เขาอาจจะเป็นฝ่ายที่โดดเดี่ยวนิ่งในตอนนี้ของเขา เป็นฝ่ายเขาที่กลับมาคิดทบทวนกับการกระทำไม่ว่าจะเป็นเรื่องคำพูดคำจา หรือคนที่เคยมีอีโก้ เคยมีทัศนคติที่ไม่ตรงกันก็ได้ เดอะมูน ความคิดถึงในตอนนี้ของเขานะ เป็นความคิดถึงเขาอาจจะนอนไม่ได้ กินไม่ได้ เขาอาจจะเหมือนกับตอนที่เขาคิดถึงคุณเนี่ยเป็นฝ่ายเขาเหมือนทุกทนทุกทรมานในจิตใจของเขาอยู่ก็ได้ Knight of Swords อยากเดินหน้าเข้าทักทาย แต่คุณตูแต่กลัวคุณไม่ให้อภัยกับสิ่งที่เขาก่อขึ้นมาก็ได้นะครับ เป็นแปดไม้เท้า การติดต่อการพูดการคุย การที่เหมือนคนที่ทักทาย เหมือนคนที่อยากทักทายกับคุณ อยากมาปรับความเข้าใจ อยากกลับเข้ามาเคลียร์ใจ เปดแปด of Eight of Cup นะครับ เป็นการที่ แปดถ้วยเนี่ย เป็นการที่เหมือนสิ่งต่างๆเนี่ยที่เขาทำไปเนี่ยความรู้สึกที่คุณเดินถอยห่างออกจากเขามา เป็นฝ่ายเขาที่ได้รับบทเรียนแห่งการกระทำที่เขาทำไว้กับคุณแล้วด้วยก็ได้นะครับ เป็นการที่ Knight of Pentacles เขาแอบสืบแอบส่องมา คุณมีเสน่ห์ คุณมีทุกพร้อมทุกสิ่งทุกอย่าง คุณมีความมั่นคงต่างๆ ในตัวของคุณแล้วก็ได้ ในความตั้งใจเขาอาจจะกำลังที่จะหาเวลาหรือหาทางที่จะกลับเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ของคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับ เป็นการเริ่มต้นระหว่างคุณและเขานะ การเริ่มต้นที่ดีด้วยกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ เป็นการที่มีคนที่ เหมือนการที่ตอนนี้มีคนที่ คุณกับเขาอาจจะได้กลับมาพูดและการกลับเข้ามาปรับความเข้าใจ การเคลียร์ใจกับเรื่องปัญหากับสิ่งที่ผ่านมา ความเอาใจใส่ของเขาคนนั้นอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะอ่าขอดูพลังงานของในความรู้สึก ของเขานะครับ และข้อความที่เขาอยากที่จะบอกอะไรกับคุณนะครับอ่าขอดูพลังงานของไพ่ Ten of Pentacles นะ เขายังคิดถึงวันเวลาดีๆ ห้วงเวลาดีๆ วันเก่าๆ วันเดิมๆ ที่คุณกับเขาเคยมีอนาคตด้วยกัน เคยวางแบบแผน เคยมีเป้าหมาย เคยมีความอบอุ่นด้วยกันนะครับ เป็นไพ่ The High Priestess นะ เขาว้าวุ่นนะ เขาหงุดหงิดกังวลใจที่เสียคนที่เคยร่วมเป็นคู่กับเขา คนที่เคยเป็นครอบครัวด้วยกันนะครับ อยากกลับมาขอโทษในความพยายามในตอนนี้เป็นฝ่ายเขาที่จะมาทุ่มเทกับคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับ เป็น Two of Pentacles การวนกลับการหวนคืนความชั่งใจในตอนนี้ของเขาก็ได้ Queen of Wands นะ ด้วยเซนส์ของคุณด้วยความรู้สึกของคุณเนี่ย คุณเป็นคนที่มีเซนส์ คุณเป็นคนที่มีลางสังหรณ์ คุณเป็นคนที่อ่านใจคนได้ อ่านความคิดเขาออก ในตอนเนี้ยคุณอาจจะรู้ถึงเรื่องความคิดของเขาก็ได้นะ ในสิ่งที่ผ่านมาเขาเป็นคนที่มีความลับหรือการปิดบังหรือการซ่อนเร้น หรือการที่เขาดึงมือที่สามเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ เขาอาจจะไปพบเจอใครแล้วในตอนเนี้ยเป็นฝ่ายเขาที่อยากกลับเข้ามาขอโทษกับคุณอีกครั้งหนึ่ง คุณคือคนที่ห่วงใยเขานะครับ เป็นการที่ Three of Pentacles นะสามเหรียญนะครับเป็นการที่เหมือนการปรับความเข้าใจการกลับมาพูดการกลับเข้ามาคุยการเดินหน้า take action ของเขาคนนั้นคนที่อยู่ในใจของคุณอีกครั้งหนึ่ง Wheel of Fortune กงล้อแห่งโชคชะตาวันเวลาจะเป็นเครื่องพิสูจน์คนคนหนึ่งที่จะกลับเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ คนที่ไม่ใช่ก็ต้องปล่อยเข้าไปรอคนที่ใช่สำหรับคุณก็ได้นะครับเป็นแปด แปดดาบความรู้สึกของเขาเขาอาจจะอึดอัดอยู่ในตอนนี้อยากที่จะระบาย กับเรื่องราวต่างๆที่เขาคิดอยู่ในตอนนี้เขาคิดถึงนะเขาเสียดายวันเวลาเก่าๆวันเวลาที่ได้อยู่กับคุณวันเวลาที่คุณกับเขามีความทุ่มเทและความมุ่งมั่นไปด้วยกันนะครับเป็น The Emperor ชาวเมษธาตุไฟนะ ใน ในตอนเนี้ยเป็นฝ่ายเขาที่คิดถึงคนที่เป็นคู่กับเขาคนที่เคยเกื้อหนุนคนที่เคยเกื้อกูลกับเขานะครับสามดาบเขารู้สึกผิดเขารู้สึกเสียใจกับการกระทำที่ทำไว้กับคุณเป็นฝ่ายเขาที่เจ็บปวดเหมือนกันไม่แพ้กับคุณในตอนนี้ก็ได้ในวันที่คุณอาจจะเป็นนิ่งแล้วในวันที่คุณดูแลตัวเองได้แล้วในวันที่คุณไม่มีเยื่อใยกับเขาแล้วก็ได้นะในตอนนี้เป็นฝ่ายเขาที่เจ็บปวดในความนิ่งในตอนนี้ของคุณเป็นฝ่ายเขาที่รอคอยการติดต่อการทักทายหรือการที่ทักทายคุณก่อนด้วยก็ได้นะเป็นฝ่ายเขาเจ็ดเหรียญการที่นั่งคุ้นคิดกับสิ่งที่ผ่านมาในตอนนี้ของเขา อยากกลับเข้ามาขอโทษและพร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่กันอีกครั้งหนึ่งหรือเปล่านะครับการเป็นผู้ให้และเป็นผู้ได้รับพอๆกันความช่วยเหลือของคุณความเอาใจใส่ของคุณ หรือการกลับเข้ามาคราวเนี้ยเป็นฝ่ายเขาที่จะมาพร้อมที่จะห่วงใยพร้อมที่จะดูแลความที่ทุ่มเทของเขาก็ได้ Eight of Wands นะครับการเริ่มต้นนะสี่ สี่เหรียญนะครับเป็นความหงอยเหงาเศร้าใจในการกระทำที่ผ่านมาของเขาเขาก็เป็นฝ่ายที่รู้สึกถึงความเจ็บปวดรู้สึกถึงการกระทำในวันที่ไม่มีคุณเป็นฝ่ายเขาที่เดินอยู่ตามลำพังในตอนนี้ของเขาก็ได้นะครับเป็นการที่มีสเตนนะชาวสิงห์ลัคนาสิงห์ในความเข้มแข็งของคุณมีความมีเป้าหมายในตัวของเขาก็ได้หรือเขาอาจจะมีเป้าหมายในความในตอนเนี้ยมีเป้าหมายคือคุณเพียงคนเดียวที่อยากให้คุณกลับมาอยู่ในความรักความสัมพันธ์ระหว่างเขากับคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับ The Tower ในความรู้สึกลึกๆเขาก็รู้สึกว่ากับสิ่งที่เขาทำไปเนี่ยเป็นการที่คุณอาจจะไม่ให้อภัยกับสิ่งที่เขาทำไปหรือเปล่าเพราะมีการที่มี The Tower เนี่ยเป็นการจับได้การโป๊ะแตกความรู้สึกที่มันยังหวาดระแวงในหัวใจของคุณอยู่ก็ได้นะหรือการกลับเข้ามาคราวนี้ของคนคนหนึ่งอ่ะอาจที่จะต้องดูถึงการกระทำและสิ่งต่างๆที่เขาจะกลับเข้ามาปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงตัวเองเปลี่ยนนิสัยหรือการที่ปรับจูนเข้าหากันก็ได้นะครับ King of Swords ราชาถือดาบคนที่มีอีโก้กำลังที่จะกลับมานะหรือคนที่เข้มแข็งภายนอกเขาอาจจะดูเข้มแข็งสดใสร่าเริงแต่ภายในเขายังมีเรื่องราวต่างๆที่เขายังค้างคาใจ เกี่ยวกับเรื่องราวของคุณอยู่นะครับ เป็นการที่เจ็ดถ้วย คิดถึงความฝัน คิดถึงความหวัง คิดถึงอนาคต คิดถึงวันที่มีคุณอยู่เคียงข้าง เล่าเรื่องถึงอนาคต เล่าเรื่องความฝัน ความหวังด้วยกันนะครับ อขอดูพลังงานของไพ่สรุป และแนะนำให้กับคุณนะครับ กับความรู้สึกของเขาคนนั้นนะครับ Knight of Cups เป็นการกลับมาขอโอกาส การง้อขอคืนดี ความเข้าใจ การปรับเปลี่ยน การเปลี่ยนแปลงในตัวของเขา เป็นฝ่ายเขาที่อยากกลับเข้ามาง้อกับคุณนะครับ เป็นการที่มีไพ่ของ Two of Cups เป็นการเริ่มต้นด้วยกัน การพบเจอกันอีกครั้งหนึ่ง การปรับความเข้าใจต่างฝ่ายต่างเห็นคุณค่าในสิ่งดีๆที่มอบให้กับกันกันและกันนะ เอ่อ การที่สามดาบเขาจะกลับเข้ามาขอโทษในความรักในความสัมพันธ์ครั้งนี้กับคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับ คุณยังพร้อมที่จะให้โอกาสกับเขาได้เริ่มต้นใหม่กับคุณอีกครั้งหนึ่งหรือเปล่า เขาอาจจะกลับมาพูดถึงคำว่าเขาเสียใจกับสิ่งที่ทำลงไป แต่ตอนเนี้ยเป็นฝ่ายเขาที่จะพยายามทำเพื่อคุณทุกๆอย่างนะ เออ การที่มีการแอบสืบแอบส่องในตัวของเขามานะ เออ อยากทักทาย อยากติดต่อ อยากพูดคุยกับคุณนะครับ เป็นความหวังเป็นอนาคตด้วยกัน จัสติกความเท่าเทียมความยุติธรรม คำมั่นคำสัญญาที่เขาจะให้คำสัญญากับคุณนะครับ เป็น Eight of Pentacles การเริ่มต้นโอกาสความรักด้วยกัน เขารู้ค่าแล้วว่าคุณคือคนที่สำคัญที่สุดในตอนนี้ของเขาในวันที่เขาไปเรียนรู้ รู้ถึงความพลัดพราก รู้ถึงความผิดหวังในตอนนี้ของเขาแล้วก็ได้นะ เดทสำหรับเนี้ย Devil นะครับ เป็นการที่เขารู้แล้วว่าคุณน่ะคือคนที่ห่วงเขา คุณคือคนที่ห่วงใยเขาดีที่สุด เป็นฝ่ายเขาซะมากกว่าที่กังวลในตอนนี้ของเขาว่ากลับเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ ครั้งเนี้ยเหมือนโอกาสที่เขาจะขอโอกาสจากคุณในครั้งเนี้ยเป็นฝ่ายเขาที่จะให้คำมั่นคำสัญญาที่มีคุณเพียงคนเดียวนะ อาจจะการง้อครั้งเนี้ยคำมั่นคำสัญญาที่มาปรับความเข้าใจที่มาเคลียร์ใจด้วยกัน เป็นไพ่แห่งความที่เขากลับมาคราวเนี้ยเขาจะหวงแหนกับความรักความสัมพันธ์ที่เขาจะมีคุณนะครับ หมอโต๊ดก็ขอจบแค่นี้นะครับ ฝากกดติดตามกด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจช่องหมอโต๊ดกันด้วยนะครับ ก็ขอสวัสดีกับทุกๆท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมรับฟังช่องหมอโต๊ดกันนะครับ